ใครมีดินลักษณะแบบนี้บ้างครับ ดินมีลักษณะเป็นแผ่นแบบนี้ครับ ดินมีลักษณะเหนียวจัดครับ เป็นการบ่งบอกได้ว่าดินนั้นขาดอินทรีย์วัตถุครับ ทำให้โครงสร้างดินนั้นเสียครับ ก็ถ้าดินเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ น้ำจะซึมผ่านยากครับ และอ้อยจะแทงหน่อได้ช้าครับ แทงหน่อได้ยากด้วยครับ โดยสภาพดินแบบนี้นะครับ จะเป็นดินที่มีอินทรีย์วัตถุค่อนข้างต่ำครับ ดินไม่มีตัวประสานครับ ก็เกิดจากการใช้ปุ๋ยเคมีมาเป็นเวลานานครับ และขาดการบำรุงดินมาเป็นเวลานานด้วยครับ จึงทำให้ดินนั้นมีสภาพเป็นแผ่นและแห้งแข็งแบบนี้ครับ ในส่วนของวิธีแก้ไขเราก็สามารถเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินได้ครับ โดยการใส่ปุ๋ยคอกครับ ปุ๋ยคอกก็จะไปทำหน้าที่เพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินครับ การใส่ปุ๋ยคอกจะทำให้ดินนั้นมีความร่วนซุย และมีการอุ้มน้ำได้ดีขึ้นครับ โดยควรใส่ ห้าสิบ กิโลกรัมต่อหนึ่งไร่ครับ ต่อมาเราก็จะมาปรับโครงสร้างของดินครับ ด้วยการใส่ยิปซัมลงไปในดินครับ ถ้าจะให้ดีก็ควรใส่ยิปซัมก่อนทำการให้น้ำครับ โดยยิปซัมก็จะไปทำให้ดินนั้นร่วนซุยขึ้น ระบายน้ำได้ดีขึ้นครับ และถ้าจะให้ดินนั้นดีในระยะยาวนะครับ ก็ควรเพิ่มจุลินทรีย์ในดินลงไปด้วยครับ ใส่พวกฮิวมิกหรือฟูวิก ก็จะเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะครับ ซึ่งจุลินทรีย์ในดินจะทำให้ดินนั้นดีขึ้นในระยะยาวครับ ก็ทำตามนี้แบบต่อเนื่องครับ ก็จะทำให้ดินนั้นร่วนขึ้นครับ ไม่แตกไม่แข็งและรากอ้อยเดินดีครับ ดินฟูขึ้นแบบชัดเจนครับ โอเคครับผม